อยากทราบว่าคำว่า ZEACHAR นี่คิดเองเหรอคะ
ความจริงไม่ได้คิดเองครับ แต่เราช่วยกันคิดในทีม ก็คือในทีมของเราก็จะมีตอนนี้ในทีมก็จะมีคนมี2คนก็คือมีผมเป็น founder แล้วก็จะมีน้องนิ้งมุกพิชาเป็น co-founder นะครับ เราก็ช่วยกันคิดว่าหน่วยธุรกิจของเราจะใช้ชื่อว่าอะไรดี ก็เลยไปได้คำว่า ZEACHAR มา ซึ่งคำว่า Zea ของเราสะกดด้วยตัว ZEA นะครับ ซึ่งเป็นคำพ้องเสียงกับคำว่า Sea SEA ซึ่งแปลว่าทะเลนะครับ ซึ่งทะเลนี่เป็นสาเหตุของปัญหาในเรื่องของดินเค็ม ไม่ว่าจะเป็นดินเค็มในพื้นที่ อย่างเช่นประเทศไทยเราก็ภาคอีสาน หรือแม้กระทั่งดินเค็มที่เกิดจากน้ำทะเลหนุนนะครับ และส่วนคำว่าชาก็มาจากคำว่า Biochar ซึ่ง Biochar เป็นนวัตกรรมของเราที่เราเอามาใช้ในการแก้ปัญหาในเรื่องของปัญหาดินเค็ม ก็เลยเป็นที่มาของหน่วยธุรกิจZEACHARครับ